นะครับสำหรับพี่น้องที่ อยากปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็เพิ่นสิมีเทคนิคแนะนำวิธีการปลูกนะครับเฮ็ดจังไดให้รอดเฮ็ดจังไดบ่ให้ตายนะครับเดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นบอกวิธีแนะนำเทคนิคนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ
ครับ ส่วนมากเพิ่นสิ สิบ่ฮู้จักปลูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคือว่าร่องพื้นร่องหยังส่วนมากมันสิเป็นเชื้อรา
อืม ครับ
คือปลูกนี่เรื่องดินเฮาจังใส่ถาด ต่างๆลงไปที่หลัง
อืม
เอาปลูกปลูกก่อนครับปลูกก่อน
ปลูกดินเปล่าๆก่อนเนาะครับเนาะ
ปลูกดินเปล่าๆก่อนครับ แต่ปลูกลักษณะการปลูกนี่ส่วนมากเพิ่นสิปลูกจังใดล่ะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนส่วนมากเพิ่นสิอันนั้นนะบ่ โพเบาคำว่าเบาโพนี่ก็คือยกยกโคกนะ
ครับ อืม
ยกยกโคกเดี๋ยวสิปลูกให้เบิ่งเลยดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับอ้ายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาต้นไม้แกะเลยดีกว่า
พอดีไอ้ ทีมงาน <laughs> ทีมงาน หางไม้ไผ่หวาน <laughs> อันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีไอ้เพิ่นสิปลูก
เออยก
ไอ้เบิ่งเลยนะครับมองซ้ำ
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างสมมติว่ายกโคกเนาะ
ยงโคก
เออ
ครับ
คำว่ายกโคกก็ต้องเป็นลักษณะยกโคก
เออนี่ครับ ดินภูเขาไฟเนาะครับเนาะเขาเอิ้นเนาะ
นะยก ตามดินภูเขาไฟครับ
ดินภูเขาไฟหมองนี้เลยครับ
ครับ
บ้านซ้ำตะล่ม
สมมติว่ายกโคก พยายามจะให้ อย่าให้เบามันแตก
ครับ บ่ให้เบ้าแตกนะครับพี่น้องครับ
ครับ ไม้เบาแตก
ห้ามให้เบ้าแตก
นี่คำว่าคำว่ายก
แล้วก็ยกโคกขึ้น
ยกโคกก็คือลักษณะนี่แหละ
ครับ
คือว่าให้ให้ตัวนี้มันโพจังสี่เนาะ
ให้เบ้ามันพอขึ้นมาประมาณ
เออ
สิบยี่สิบเซนเนาะครับเนาะ
สมมติว่าโพแล้วนี่
ครับ
เอาต้องถมเด้นี่
ครับถม
บางคนเอาไปปลูกน้ำไปเบิงแล้วเขาบ่ได้ถม
บ่ถมมันศีรษะมันออกแม่นบ่ครับ
มันมันมันเฮ็ดให้ใส่ทุเรียนหลากม้วนม้วนหลากเขาสิแห้งไปเลยละม้วนม้วนนี่
ครับ
ต้องต้องถมจนจนมิดนะ
ถมจนมิดแต่ว่าให้มันเป็นไอ้คล้ายๆทรงเป็นกลวยขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับ บ่อมันเป็นให้มันออกมาผีเลยนะเป็นหลัง
อ๋อออกมาเลย
ออกมาผีเลยครับ
ออกมาประมาณจักเส้นจักเมตรครับ
เมตร เมตรประมาณเมตร
อ๋อรัศมีประมาณเมตรหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับให้มัน
แล้วก็เฮ็ดเป็นวงไว้เลย
ครับให้มันอุ้มน้ำได้นะ
อืมครับ
แต่จังสีจังสีบ่ได้ด้วยเนี่ย
ต้องต้องออกมาอีก
ต้องออกมาอีกครับมันมันสิเก็บความชื้นบ่ได้นะ
ครับ อืม
ตามไปเห็นบางสวนเขาสิจงไว้จังสีนี่คือคือบ่ถือวิธีนะนี่
ครับ
จังสีคือบ่ถือวิธีนะ
ครับ
ต้องถมเลยถมให้มิด
มันมันเก็บความชื้นบ่ได้เนาะครับเนาะถ้าเฮาสู้ว่าอันนี้
ครับต้องถมให้มิดลักษณะนี่
อืม
แต่ตอนนี้ต้องมาผีนะ เป็นลักษณะนี่
ครับ
ส่วนมากก็สิ บางคนก็จบด็อกเตอร์มากก็สิโพเบา
เออ
คำว่าโพเบานี่ก็คือ คือต้องถมคือเก่า
ครับ
เพราะว่าเราต้องการยามหน้าฝนบ่ให้มันจืดซื่อๆนะบ่ให้มันแฉะ
อ
ปลูกทุเรียนืคือชุ่มแต่ไม่แฉะนะ
ม ครับ
ลักษณะนี้
มักซุ่มแต่ว่าบ่มักแฉะเนาะ
ครับ
อ๋อครับแต่ว่า ช่วงเขาปลูกนี่บ่ต้องห้องพื้นอีหยังเนาะ
เอาธรรมดาก่อนครับธรรมดาก่อน
บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังเอาแต่ดินธรรมดาเฮานี่เนาะ
ครับ
ดินเปล่าๆเลย
ยังยังห้องยังห้องก็ห้องคุยดาน
กัน
กันปวกกันปวก
ปวกเนาะครับเนาะ
กันปวก
อืมหรือว่ามีโตไตโคเดอร์มาก็ใส่เข้าไปได้เนาะครับเนาะไตโคเดอร์มากันเชื้อรา
ได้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  ครับใส่ใส่
ครับ
เพราะว่ามัน
ไตโคเดอร์มาห้องพื้นก่อน
อืมเพราะว่าทุเรียนกับกับเชื้อรามันของคู่กัน
ครับ
คันไผปลูกบ่เป็นเชื้อราบ่เป็นโรคนั่นคือบ่แม่น
อืมครับ
มันมันคู่กันอยู่แล้ว
มันมากันไฟทอปทลานะครับเนาะส่วนใหญ่เนาะตัวไฟทอปตัว
ครับ ครับครับมันจะกินราก
ครับ
เป็นลักษณะนี้
อืม นี่นะครับเทคนิค
อืม
จากเอ่อหม่องจุดจำหน่าย ต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับบ้านซ้ำตะล่มนะครับอ้ายได้เพิ่นได้ให้เทคนิคในการปลูก ดิน ที่เขามักนี่ก็คือสิเป็นดินนี่นะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นดินแถวเขื่องในแถวกันทะล่มนี่มันสิเป็นดินล้วนปนทรายนี่เขาก็เฮ็ดวิธีนี่ได้คือกันเนาะครับเนาะ
ครับ ได้คือกันได้คือกันเพราะว่าผมเคยปลูกดินทรายมาก่อนอยู่บุรีรัมย์
อ๋อ
มันก็คือกันเพียงแต่ว่ามันอาจสิดูแลอย่างแน่นิดนึงเพียงแต่ว่ามีน้ำหด
ครับ ครับ
มีถาดอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมให้กินมันก็สิใหญ่ขึ้นมาโดยธรรมชาติของต้นไม้นี่แหละ
ครับ อืม ผมเห็นอยู่แถวเขื่องในนี่เขาเจ้าก็ปลูกได้กินหน่วยอยู่คือกัน
ครับครับ
สามสี่ต้นถ้าเจ้าปลูกไว้หลังบ้านก็มีหน่วยมีอันนี้ออกมาคือกันก็เลยว่าเออมา
อืม
หาต้นทุเรียนให้พี่น้องทั้งคนเฮาได้ปลูก นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็สิได้แนะนำสวนแนะนำเอ่อหม่องจำหน่าย
เนี่ย เนี่ยสิเขาไปเบิ่งสวนกันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนกำลังกำลังออกดอกกำลังออกดอก
ให้ โอ้ย ครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำไปเบิ่งหม่องเพิ่นเฮ็ดดอกนะครับ
กำลัง
ต้นแปลงใหญ่นะครับที่ออกดอกแล้ว
กำลังเข้ากระบวนการ
ครับ
มันสิเป็นแบบ